สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวครับ นี่ของเล่นครับ มีตัวอะไรบ้างครับเนี่ย นี่ครับมีควายนะครับ มีควาย นี่ครับควายจะใส่ถ่าน3ก้อนนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ตัวละ100 บาทนะครับ ซื้อมาที่สนามหลวง2นะครับ นี่ครับควาย นี่ครับสวิตช์เปิดตรงนี้นะครับ ข้างใต้นะครับ นี่เปิดตรงนี้ นี่นะครับ นี่ครับ เอาควายมาวิ่งเล่นนะครับ นี่ อันนี้ครับ แล้วนี่พี่วัวนะครับ พี่วัวอ้าวพี่วัวไม่มีถ่านนะครับ โอ้โห อดวิ่งเลยด้วยครับ พี่วัวไม่มีถ่าน เห็นนะพี่วัวไม่มีถ่าน งั้นพี่วัวก็ต้องยืนรออยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้พี่สิงโตนะครับ นี่พี่สิงโต นี่นะครับ พี่สิงโตนะครับ ยังไงล่ะ สีสวยเลยนะครับ ไปพี่สิงโตวิ่งวิ่งวิ่งไปตามพี่ควายอุ้ยพี่ควายไปไกลแล้วนู่น แล้วนี่ก็พี่ช้างนะครับ พี่ช้าง ไปนะครับพี่ช้างไปครับ เดี๋ยวไปตามพี่ควายกลับพี่ควายกลับมาก่อน นี่ครับพี่ควาย นี่ครับพี่ควายไปแล้ว วิ่งทางเดียวกัน เอาพี่วัวมาด้วย นี่จะได้อยู่เป็นเพื่อนกัน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ไปแล้วนะครับ พี่ควายวิ่งเร็วมากเลยดูสิเห็นไหมพี่ควายดื้อ